ส่งงานครับ Civic FD นะฮะ คันนี้เข้ามาจัด remap นะฮะ จูนหลักใช้งานน้ำมัน E20 นะครับ คันนี้เป็นลูกค้าเก่านะฮะ แต่ว่าพอดีกล่องเสีย นะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนมาแล้วเป็นกล่องยุ่นนะครับ แล้วก็ โดนจูนที่อื่นมา ก็แก้งาน remap จากที่อื่นด้วยนะฮะ โอเค มาเดี๋ยวมาดูว่าวิ่งยังไงฮะ คันนี้เป็นกล่องยุ่นด้วยนะครับ กล่อง JP เลย จูนเลยใช้ตัวนี้นะครับ AF Wideband ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ speed test นะฮะ เปิดแอร์เกียร์ D โหลดจริงทุกอย่างนะครับ FD น้ำมัน E20 ล้อ18ท่อน้ำเส้นนะฮะ กล่องยุ่นด้วยอ่ะ โอเค ส่งงานครับ ขอบคุณครับ